สวัสดีครับ ผมเต๋า af8 ครับ ชื่อร้านว่าร้านสวนทิพย์บ้านเจ้าพระยาครับ
Hurry up, baby, 'cause we're going somewhere tonight. One glass of wine and you're mine, and you know I just might. You know I just might. You know I just might. Well, the room goes
อย่างแรกเลยนะครับก็คือวิวทิวทัศน์ของที่นี่ครับก็คือจะติดริมบึงเลย แล้วก็คล้ายๆแบบเราอยู่ในเรือนไทยช่วยให้แบบอาหารอร่อยๆด้วย ถ้าสาวๆสนใจอยากจะไปนะครับ ต้องรีบรีบหน่อยนะฮะ
good on the floor. Well, the four walls, they collide.
ปกติแหละครับก็ไปทานกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยครับ
Let me go home.
ยังไม่ได้เคยพาสาวๆคนไหนไปกินเลยครับผมที่ร้านนี้ฮะ
House gets a fist in the eye.
ชื่อว่าบ้านราชาวดีครับผมเกี่ยวกับสถานรับเลี้ยงเด็กที่พิการทางสมองแล้วก็พิการซ้ำซ้อนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยฮะเห็นน้องๆครับเวลาแบบเราไปแจกอาหารอะไรเงี้ยเราเวลาเราไปตักอาหารให้เขาเขาก็จะแบบมายิ้มรับซึ่งเขาก็ดีใจครับเขาน่ารักครับแบบบางทีให้ขนมไปเงี้ยหนึ่งชิ้นปุ๊บเขาก็อยากไปซ่อนในกางเกงแล้วก็มาขอใหม่ <laughs> ว่ายังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นความน่ารักและมีทำให้เรายิ้มได้อะไรเงี้ยครับ
Nobody cares. Well, the four walls, they collide.
ก็จะเชิญชวนสาวๆนะครับผมที่อยากจะไปทานข้าวแล้วก็อยากไปทำบุญกับเต๋านะครับ ก็รีบเข้ามาประมูลกันนะครับผมซึ่งโอกาสนี้ทำบุญร่วมกันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ก็อยากให้รีบเข้ามาประมูลกันครับ